วันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ขอขอบคุณ ดร.เกศชยา วงศ์เพิก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และมอบนโยบายการเตรียมความพร้อม ในโอกาสที่เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 เข้ารับการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตตรวจราชการที่ 2 ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ในวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้